แม่แม่แม่ กอบแก็บตัวแทนมาแล้วเดี๋ยวคือวะ คือบรรยากาศมันนะ <laughs> แม่ก่อย <laughs> มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
นาบุญมั่งเก่า เจ้าตั้งแต่เก่า
เพื่อน
แม่แล้ว เป็นของดีดอกว่าตั้งแต่เก่าโบราณเก่าได้กล่าวขาน
เพื่อน คุณแม่มานั่งเบิ่งคุณแม่บอกคือคือนะ
เรื่องโบราณ ต่อประเพณีเสียงดนตรีพิณแคนกล่อมสลองสัทธาเจ้า ที่หมอลำเล่นหมอเราที่สาวน้ำลำก่อนอ่อนๆมาเป็นตาสะอ่อน เฮ้ยพอไปพี่น้องเริ่มตั้งความแสดง
เออเออมือ <laughs> ตัวตัวตัวโอ้ยพี่น้อง
โชว์ออกทอดเดียว
<laughs> เนี่ยไปไหน
สำหรับพระเอกผู้รับกับแก่พี่น้องสิคุณนาคุณตากันดี
ในน้ำวะ
อ้อแออึ่งน้อยเพชรลำเพลิน
บาดพ่อเด็กสามกาลอย
เออเบิ่งสายตาเพิ่นรอดพี่น้องเลย โอ้ยกินฮอดพ่อใหญ่เด้อเนาะ
พาเฮียเอาพาเฮีย
บ่เป็นหยังปล่อยมันเหี่ยว สู้เขาอ่ะสู้เขา สู้เขาอ่ะสู้เขา อ่าผู้ใดกินอึ่งไข่อยู่ตอนนี้โซ่สดไข่มันซะก่อนเด้อครับเด้อ
บาดนี้นะบาดเขาจะเศร้ายาเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยสู้สู้เขาสู้เขาตายบ่นั่งไหมาเนี่ย เฮ้ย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  เกี่ยวกันแล้วพี่น้องเกี่ยวกันแล้ว
สุดยอดนี่นะว่าธรรมดา
โอ้ตายตายตาย นี่คือลำบักกับแก้มครับพี่น้องครับ ของดีเพชรลำเพลิน
มากไม่หลากหลายรูปแบบหลากหลายงานโชว์ ทั้งสร้างตอนพี่ตอนน้องนะครับให้ไหลพิเศษที่ยา
นั่งไหเบาหวานขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งนั่งไหก่อน พานบุญพานบุญเบิ่งนั่งไหก่อนพานบุญ บ่แม่นพานบุญดิว่ามาจับกินนารีบ่แม่นดิ
เบาหวานเราขึ้นแล้ว
เห็นจังไหนเห็นจังไหน
อย่างนี้ต้องลงโทษ
ลงโทษ แม่อย่างนี้ต้องลงโทษเอาจัดไป เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอย่างอีก
ฉีดยาฉีดยาฉีดยา
โอ้เจ้าพ่อฝนตกอะเนาะ
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมผัสนั่งไหก่อน
สัมผัสนั่งไหก่อน
สิพานบุญมาเอาโนราเนี่ย
พานบุญเปลโนล่านะพานบุญพานบุญตอนนี้มันอยู่ข้างหูว่าคืองูเห่าเนี่ยเนี่ยผู้ฝ่าผู้ฝ่าอยู่นั่น
โน ป้าจะไถหดหน้ากับบ่มีไอ้ปานนี่ไหม
เออผู้ใดล่ะพาเห็ด นับเข้าไป เออ มาพี่น้องเลย
ถ้าเดาถ้าเดาได้อยุแต่บ่เบิ่งหน้าได้บ่
เดี๋ยวให้คอยถามแน่ ตัวไหนใครตัวไหนแม่งเมา เบิ่งบ่ออกเลย
อันนี้แม่งเมาอันนี้ใคร
ว่าคอยเป็นคนขายอึ่งแต่เนี่ยเขายังเบิ่งบ่ออก ตัวไหนใครแท้ตัวไหนใครแม่งเมายายแอดดี้แซกกี้บ่เบิ่งซอยขอยจักบาทหนึ่งอ๋อ ป้าตัว ของดีเพชรลำเพื่อนปะนะตายแล้วเบาหวานขึ้นผู้นั้น
อันนี้ใคร
อันนี้ใครบ่เนี่ย
อันนั้นชีน่ะ
โอ้ย
เอากระซ้างล่ะมีขอใครด้วยกันไหม
ใครครับกี่
โอ้คอสละอีชี
โอ้ย
ว่าได้น้อยหนาได้มีใครมีขี่
คอยละ คอยละอุตส่าห์ประกาศอย่างดีว่าของดีว่าท่านว่า
เอากระดีพระได้สั่น
ดีบ่เนี่ย
อีพี่ไหนบ่เคยเห็นจักแจว่าจะเห็นอีพี่นี่
เบิดดีล่ะ
มีอย่างบ่ที่เห็นอีพี่หนามีอย่างให้ตัวเห็นอีกวะ
เป็นตา ปีพี่นาก็สิมีอีก
มีอย่าง
กูรู้นั่งวัว
เออยังสั่นได้อยู่
เออ
มันมีแค่ไหนอีพี่นี่มันอีพี่ซุ่มหาจะบ่หูจักเดียว
เออ
โอ้ยว่าซุ่มหาถอกันซุ่มจังจีจะกูเป็นเบอร์แรกต่อสู
คือคือจังสี่ดอก
ฮะ
ปีหน้าสปอนเซอร์เขาหลาย
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดสปอนเซอร์เขาหลายแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีแบรนด์เป็นของเจ้าของเนี่ยขายของในทุกคนเลยนี่ก็ขายตำบักหุ่ง
แม่
ขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยฉันเป็นแม่ค้ามาก่อนนี่
นะอันนี้ก็อันนี้ก็ขายปลาสม
เออ เออเขาไป
มีแต่คนขายของ
แหลมเลย
บางทีก็ตึกปลาขาย
ถึงมา
เจอปลาขายจนมือแหลมมือออกหมดแล้ว
เออ
บางทีไม่ได้ขายอย่างแต่แจกแต่ของฟรี
โอ้ย ปีหน้าสปอนเซอร์สิเขาสิบก็โต
นี่
แต่ว่าสปอนเซอร์มาหลายๆหมู่เฮาเนี่ยเพิ่นสิให้ทีมตลกเด้
เนี่ย
ให้ทีมตลกเป็นคนโปรโมทสินค้าเด้พอได้บ่จักหน่อยบ่เออเอา
โอ้โย พอได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังอีกบัดนี้ โอ้ยเนาะ
ที่หากินตับกินไตกินใส่กินพุกกินลูกกินปลากินหน้ากินอากินตากินย่ายกินอายกิน มึงเอ้ย
โอ้ยเนาะคือด่าคักแต่
กูแลนหาว่าสัน
เออ
มาเป็นนางไหคนละข่างพระอีภาค
นั่งไหยังไม่ใส่สุดนั่งเงือกเท่านั้น ปาดมาเหลี่ยมเทละหนู
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่อ
กู กูว่าเป่าบุญจิน
ยับเอา
บอกเลย
หา
นี่ที่สุดนั่งไห้
เออ
สุดนั่งไหเฉพาะกิจเนาะสู
เออ
กูว่าเมื่อวานนี่กูซักสุดกองเงาพระเจ้าอุดมันขาดตัวหนึ่งมันไปใส่
โอ้ย
เยี่ยป่า
อุ้ยใส่ชุดนั่งไหเขาจะได้จะเพื่อกองเงาอันว่าปีปทุมใช่ละแม่
ตอบไปที่เรื่องเงินบ่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ย เว้ยเราสิเราสิเป็นลมเลยเนี่ยฮะ
นี่ตีนั่งไห
นั่งไหนั่งไห
ปาดฝากบอกว่าหนาพ่อเนี่ยเด้อ
บอกว่า
ถ้าเกิดแม่หัวจะพ่อเนี่ยนั่งไหก็ได้
เอาหายไงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยว่ามึงนั่งไหนะคะเนาะ
เออ
อันนี้ว่าเป็นไหธรรมดาเด้อนี่
หายยัง
ไหผู้ดี
โช
หีผู้ใด
เฮ้ยเข้าหูแล้ว เบิ่งแล้วมันนั่งไหดอกกูว่า
นั่งยังไง
นั่งองค์มังกร
แต่ว่ามันข้างๆนี่ไหผู้ดี แต่ว่ามันข้างหลังนี่เรื่องนี่
อ่ะ
ไหผี
มันบ่แม่นมันบ่แม่นนั่งไอผีมันแม่นนั่งไอผู้ดี
ไหยัง
นี่เราก็เอิ้นซ่องประแดกหมู่เจ้าตึก
ใช่ละ
พอดีละปลุกโลกเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลุกโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
ไม่ยังอย่าหายังมาเนี่ย
หาบักกับแก้บ
โอ้ยพี่อยู่พี่ประคับแก้มนั่น
มึงอีซองแม่หยังมันผู้น้อยได้กับใครพูดน่ะ
โอ้ยกับแก้บเดี๋ยวนี้
มันยืนเป็นงูเห่าเนี่ยฟูฟูอยู่เลย้
โอ ยกูว่ามันเอื้องบักแอะ
โอ้ย มันบ่มีดอกคือบักแหมันจะเขียนบักแห
อุ้ยกับแก้บเดี๋ยวนี้
เออนี่แหละกับแก้บมึงมากับแก่สมกับแก่กันไล่ๆสักด้วย
มึงสิว่าเออบักแอจังไหนส่งก็ได้แล้วมึงหาเสียไม่ใส่ที่คือเลยกับใส่เสียสุดเดียวกันน่ะ
คือหยัง
ทั้งแกปิกนิก
โอ้ย อันสีส้มๆน่ะ
เออ
อันนี้อันนี้เป็นนักไหเนาะ
เออเออโอ้นั่งไงจะได้กับแก็บ
นักไหยืนนี่เออยืน
เออนั่งไงเออเอาเอาเอา
อากับแก้บมานี่
เออไปกับแก็บไป
นาฏศิลป์นี่ค่อยเคยไปเรียนอยู่นาฏศิลป์
นาฏศิลป์ใด
นั่งไห
นั่งไง
กับกับแก้บมันสีแบบว่ามันสีมีทาของเขาอยู่ในปกหนังสือ้
เออ โอ เป็นงานพิเศษเอาลองจัดมาดูอีหละ
จับจับจับ
เอาจัดมาดู
อามาไม่ยัดถืออ่ะ
เออเอาจัดมึง
อันชุดนี้ก็ได้เห็นกูมานั่งเฉยอยู่
มันบ่มีอย่างมาสู้ในไล่สดแต่ขายปลาสมดอกสู้ไหม
โอ้ย กะจะเกียกูบอกจะไหนนอฮือนอบอกบ้านละสวบเอาสวบเอาเลย
มาดูมาเร็วนั่งนั่งนี่เดี๋ยวอาจารย์จะดูอาจารย์อาจารย์จะบอก
เออ
นางไหนะคะ
เออเอาไป
นี่คือนาฏศิลป์กศนของบ้านแพงโอ้
โอ้ย
อาลาตั้งวงตั้งวงตั้งวง
โคตรนะ ตั้งวงตั้งวงนั่งลงนั่งลงเออไปนั่งลงนั่งลงตั้งวงเออเอาอันไฮโลหรือเอาไพ่หรือเอาอันไหน
โอ้ยแต่เป็นมาเคยเรียกนาฏศิลป์
เอาตั้งวง
ตั้งวงนี่นี่ตั้งวง
โอ้ตั้งวงแนวนั้นห้ากินสิเลย
บอกบอกเจ้าพวกรถดังก่อนหมูเลย
อีนี่
คุณธนัทดัมมี่
บ่ดำมีกับไฮโลคนผู้นี้
เออเศร้าแน่เรียนละเถียงกัน
อ่าตั้งตั้งวงขึ้นตั้งวง
เออตั้งวง
เออ
ตั้งวงตั้งวง
อันหนาวหากับแก้
นั่งไงยังใส่ขีดตะแหลมมาทำ
เออ
คนขีดตะแหลมแม่ทักเกียร์เนี่ยกูก็กลัว
อุ้ยกับแก้บมันคือแท้
คือหยัง
คือตอนพญสงกรานต์เป็นนุ่มแหม
โอ้ย ถ้าเฮ็ดแห้งคือว่ากันถ้าเฮ็ดแห้งคือ
อันนี้บ่แม่นพ่อใหญ่สงกรานต์
อ่านั่งนั่งคุกเข่าลงนั่งคุกเข่า
ผู้ใด
อ่า อันเดเดใหม่กับแก็บไปยังซี่เดใหม่กับแก็บยังซี่
เออเอาเฮ็ดเอาโลดปุกเอ้ย
อันนี้ตั้งขึ้นยังซี่เออ
เออ โดดโดดมาเทียเฮ็ดเอาปุกเฮ็ดเอา
ไปไปเปลี่ยน
เปลี่ยนอันไหน
ไปเปลี่ยนอยู่หนาบุ้ง
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวไหน
เอาสามแม่ลูกว่าเอาตัวนี้ไปตั้งแทน
โอ้ย มันบ่มันลิง
ยักอัพ อ่าแต่อันนี้เยอะ
อ่า อ่า
นี่ นี่คือท่าลำ
ยาวขึ้นสูงหลายมันจะเห็นว่าใครสานั่งไห
นี่คือท่าลำ
โอทาลัม
อ่าลำเพิ่นหมักกับแกบมันต้องมีท่านี่
เออ แม่นบ่
ท่าหมักกับแกบอ่าเกี่ยวสาวเกี่ยวนั่งไห
อ๋อว่าต่อไป
มานี่ นั่งไหกับสีฟ้อนเนี่ยบัดนี้
เออ
ฟ้อนกลับหลังไปสี
อ่าพรกับหลังปุ๊บ
อันนี้กับสีฟ้อนเดี๋ยว
เออ
ฟ้อนเอ็นลงนี่บัดเอ็นลงเอ็นลง
เออเอ็นลงเออ เออ เออ
บัดนี้ กับแก้มนี่กับสีฟ้อนเป็นสีได้บัด้
โอ พอดไปทั้งหน้าเออเอากับแกพอดไปเออเออเออเอาโอ้ย
เฮ้ยนาเกิด
เออ เออ
นี่
เราเข้าห้องน้ำแล้วล้างดากบ่
กูล่างอยู่คนอ้วนมันหังสม
เออ เอาละเศร้าเศร้าเศร้าหู้แล้วล่ะว่าเป็นอันนี้เออ
นี่คือสัญลักษณ์ของการลำเพิ่นหมากกับแกบ
แม่นแล้ว
ลำเพิ่นหมากกับแกบก็จะมีนางไหคู่กับกับแกบด้วย
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเมืองไปเมืองมามันบ่แม่นกับแกบกับนางไห
ไม่เอา
มันเป็นกับแกบกับอันไหเอาโทษ
โอ้ย เขามีแนวขายกันเบิดปีนี่สปอนเซอร์เขาหลายเจ้ามีแนวขายคือหมู่บ่
โอ้ยสปอนเซอร์ข่อยกันมีข่อยจะมาสิมาบอกกับหัวหน้าพรอยู่คนเดียวคนสปอนเซอร์ไม่เป็นล่างทองตัว
บ่ ร้านทอง
ห้างทอง
ห้างทองหยัง
ห้างทองแม่กิมแหบ
โอ้ย ห้างทอง
กิมไม่แหบไม่ใช่ทองแท้
เอาจังสี่ปีหน้าสปอนเซอร์เขาหลายอันหาแนวมาขายตัวดังเพิ่นเบิ่งก่อนเทื่อมีสปอนเซอร์เขามาอีก